จากปรากฏข่าวสารในสื่อมวลชนทั่วไปว่า สอบจ.นนทบุรีเขตสี่ อำเภอบางกรวย พรรคประชาชนทำร้ายร่างกายอดีตภรรยาสาวภายในบ้านพัก เจ้าตัวปฏิเสธให้สัมภาษณ์ อ้างว่ามีคำสั่งผู้ใหญ่ โดยจากการสอบถามข้อมูลจากคนสนิทให้ข้อมูลว่าทั้งคู่เคยคบหากันมาก่อน และเกิดมีปากเสียงตบตีกันก่อนที่จะเลิกลากันไป กระทั่งมีการเปิดตัวคนรักใหม่ ทำให้มีคลิปหลุดออกมาสู่โลกโซเชียลและล่าสุดนายธวัชศรีช่วย สอบจ.นนทบุรีเขตสี่ อำเภอบางกรวย พรรคประชาชน ชิงลาออกจากสมาชิกพรรคและยุติบทบาทกับพรรคประชาชนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อแสดงความรับผิดชอบกรณีการใช้ความรุนแรงกับอดีตแฟนสาวที่คบหากันมานาน สาม ปี โดยมีการโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวข้อความระบุว่า วันนี้ขอลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาชนเพื่อรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ต้องขออภัยต่อประชาชนและคณะผู้บริหารเพื่อนสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ผมนายธวัชศรีช่วยสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี เขตสี่ อำเภอบางกรวยขอใช้คำแถลงการฉบับนี้เพื่อแสดงความรับผิดชอบอย่างสูงสุดต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และปรากฏเป็นข่าวตามสื่อต่างๆ เกี่ยวกับพฤติกรรมการใช้ความรุนแรงต่ออดีตแฟนสาวตามที่ปรากฏบนสื่อ พร้อมยอมรับว่าเป็นความผิดอย่างร้ายแรงที่ทำให้เกิดความขาดสติอารมณ์ชั่ววูบของผมแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งไม่สามารถหาข้อแก้ตัวใดๆมาอ้างได้ และเพื่อมิให้พรรคประชาชนต้องได้รับความด่างพร้อย หรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมส่วนตัวที่เลวร้ายของผมโดยไม่ได้ตั้งใจนี้ จึงขอประกาศลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาชนตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สุดท้ายขอแสดงความสำนึกผิดต่ออดีตแฟนสาว ขอโทษต่อการทำร้ายร่างกายและจิตใจอย่างรุนแรง ที่กระทำลงไปต่อพรรคประชาชนทั้งผู้บริหารและสมาชิกรวมถึงเพื่อนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี ขออภัยอย่างสูงที่ทำให้พรรคต้องได้รับผลกระทบ ขอโทษที่ทำให้เกิดความผิดหวังในฐานะตัวแทนของท่าน และขออภัยต่อพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกับตำแหน่ง สอบจ.ที่ท่านได้มอบหมายไว้วางใจ ขอรับผิดทุกอย่างไว้แต่เพียงผู้เดียว และหวังจะเป็นอย่างยิ่งว่าการตัดสินใจในครั้งนี้จะช่วยบรรเทาความเสียหายที่เกิดขึ้นได้บ้าง ไม่มากก็น้อย สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน